สวัสดีครับเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ มื้อนี้ พามาอัปเดตสวนนี่ พิกัดก็อยู่บ้านเกษตรสมบูรณ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีครับเป็นสวนของซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่ครับทุเรียน 3 ปีครับ ทุเรียน3 ปีครับ ทุเรียน3 ปี เทคนิคการดูแลทุเรียนกะ ระบบน้ำครับระบบน้ำสำคัญครับ สำคัญงดสม่ำเสมอ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์20 วันครั้ง เคมีเดือนละครั้งก็ได้ครับบ่ต้องใส่หลายใส่หน่อยใส่ดูครับ มาอัปเดตสวน ทุเรียนปีนี้กะ ปีนี้สิเตรียมความพร้อมให้ได้ของปีหน้าครับ เตรียมความพร้อมก็คือว่า เฮ็ดใบ ให้ได้ครับ เฮ็ดใบให้ได้ เฮ็ดใบให้ได้ก็คือเฮ็ดใบให้ได้ให้สะสมอาหารได้ ดีที่สุดครับ สะสมอาหารเพื่อให้ได้กิ่งใหญ่สมบูรณ์บ่ให้ เพลี้ยไฟไล่แดงลงครับ การเทคนิคดูแลของเพลี้ยไฟไล่แดงลงครับผมก็มีอยู่ใน ช่องอยู่ดอกในลงให้เบิ่งอยู่ครับตอนฉีดพ่นจังไดครับตอนนี้มาอัปเดตเกี่ยวกับกิ่ง เฮ็ดกิ่งให้ได้แต่งกิ่งให้ได้ให้กิ่งงาใหญ่ ดูแลความสมบูรณ์ของทุเรียน ถ้าดูแลความสมบูรณ์ทุเรียนได้ ปีหน้าเขาก็สิพร้อมเอาลูกครับ ต้นนี้ก็ เป็นอยู่2 ลูกครับพี่น้อง 2-3 ลูก ครับ ทุเรียน ครับ กำลัง เป็นลูกได้อยู่ประมาณ เดือนครึ่งครับ นี่ครับ3 ลูก ปีนี้ทดลองครับ ทดลองว่า ทุเรียน3 ปี ทุเรียน3 ปี เอาเฮ็ดกิ่งพันธุ์ได้เฮ็ดใบได้สะสมอาหารได้มันสิติดลูกครับ ต้นใดเฮ็ดใบบ่ได้มันออกมามันก็ร่วงครับมันมีอยู่ ต้นหนึ่งครับเป็นดอกหลายแต่มันร่วงใบบ่ได้ครับใบได้ชุดหนึ่ง เฮ็ดใบได้3 ชุดนี่ เตรียมใบให้ได้3 ชุดปีหน้านี่ ลูกออกมามันก็สิอยู่ครับ ถ้าใบบ่ได้มันก็สลัดลูกทิ้งครับสำหรับทุเรียน3 ปีครับ ตัวนี้3 ปีเดือนนี้แหละครับเดือนพฤษภานี่ครับ เดือนพฤษภาครับ ต้องเฮ็ดใบให้ได้ครับ ใบให้ได้แน่แต่งกิ่งให้ได้แน่แต่ง บ่ต้องหวงกิ่งครับ กิ่งบ่ต้องเอาไว้หลายครับเอาไว้หน่อยๆก็ได้ครับ กิ่ง เพื่อให้ สมบูรณ์ของต้นทุเรียน นี่ต้นนี้ยังไม่ได้แต่งกิ่งครับแต่งอยู่ผมแต่งมันเบิดต้องแต่งขึ้นอีกครับแต่งแนบแต่ง แนมเข้าไปให้มันโล่งๆจักหน่อยครับการแต่งกิ่งทุเรียนครับ ระบบน้ำกะ นี่ครับเป็นหัวสปริงเกอร์ อยู่นี่สิห่างต้นอยู่ประมาณ2 เมตร นี่เบิ่งเด้อพี่น้องระบบน้ำห่างต้นอยู่ประมาณ2 เมตร ปีแรกอาจสิ ประมาณ1.50 เมตรครับ สปริงเกอร์นี่ปีที่2ที่3นี่ใส่หัวเดียวบ่พอหรอกครับทุเรียนสำหรับทุเรียนปีแรกอาจสิพออยู่ครับหัวเดียว ปีที่2มาที่3มาบ่จังได๋ก็บ่พอครับน้ำต้องเป็น2หัวครับ เพราะฉะนั้น การเจริญเติบโตทุเรียนก็สิช้าลง ถามว่า ใส่หัวหนึ่งทุเรียนตายบ่ บ่ตายหรอกครับแต่ว่าการเจริญเติบโตมันช้าครับ มันสิช้ากว่าเราใส่2ตัวหลายครับ ถ้า2ตัวความสุ่มมันไปได้ไกลหากมันก็เดินไกลครับ ว่าทุเรียนหากมัน หากลอยมันก็สามารถกินไกลได้ครับ นี่ครับ ว่านี่ก็3 ปีครับ ปีหน้าก็ เฮ็ดใบให้ได้ ความพร้อมให้ได้ สะสมให้ได้สะสมอาหาร เฮ็ดใบให้ได้3ชุด เฮ็ดไปเท่าเฮ็ดไปเฮ็ดเริ่มเฮ็ดไปแต่คู่มือนี่แหละครับ เอาเฮ็ดใบได้ชุดหนึ่งก็บ่ต้องเสียเวลา ถ้าไปพลาดชุดหนึ่งก็เสียเวลา เฮ็ดใบมันได้ออกมาแบบนี้ครับ ถ้าเฮ็ดใบออกมาได้แบบนี้ปีหน้านี่เตรียมพร้อมมีลูกได้ครับม่วน ถ้าเฮ็ดใบบ่ได้ปีหน้านี่ก็ มีลูกมาก็ร่วงครับขอให้เฮ็ดใบได้ 2-3 ชุดครับ 2-3 ชุดก่อนสิออกดอกก่อนสิเข้าหน้าหนาวนะครับ มาเริ่มจะเรียนเริ่มแต่คู่มือนี่ครับ เริ่มเฮ็ด แต่งกิ่ง บ่แม่นว่าสิไปแต่งหน้านะครับแต่งไปแต่คู่มือครับแต่งกิ่ง ดูแลสมบูรณ์ได้ แต่งกิ่งแต่งใบ เฮ็ดดูแลใบได้ บ่ให้เป็นการถูกโตสำคัญนี่ ส่วนมากทุเรียนนี่เป็นการถูกกับพวกเพลี้ยไฟไรแดงเขา ไปว่าง ดูดน้ำเลี้ยงเฮ็ดให้ ยอดใหม่ยอดหยังครับ ถ้ายอดใหม่ก็ เป็นการถูกมากกัน เสียเวลาครับเพื่อที่ได้ออกยอดใหม่ครับรอบหนึ่ง45 มื้อ ทุเรียนครับ สำหรับทุเรียน ดินเขตอีสานบ้านเฮานี่ ผมแนะนำบ่อยากให้ยกโคกเด้อพี่น้อง บ่อยากให้ยกโคกก็คือว่า ถ้าน้ำบ่ขัง ขุดลงเคิงหลุมปลูกเลยครับน้ำบ่ขังถ้าน้ำบ่ขังถ้าน้ำขังนี่ก็ แนะนำให้ไถกบสองข้างเข้าหากัน ถ้าน้ำบ่ขังนี่บ่ต้องยกโคกครับ สำหรับทุเรียนมือใหม่สำหรับผู้สิปลูก ยกโคกนี่ แก้บ่จบครับบ่อยากให้ยกเลย แก้ยากครับถ้ายกโคกแบบเป็นตั้งนะครับ เป็นโพนน้อยๆนะแก้บ่จบแก้ยากครับ นี่คือแบบนี้ มาปลูกเลยครับอยู่นี่บ่ได้ยกโคกยกหยังครับ คือปลูกเลยครับเนี่ยขุดลงกับ เครื่องหลุมเครื่องถุงปลูกเลยครับเดี๋ยวครับผมอ้อมๆนิดนึงกับพ่อแล้วครับ พวกร่องพื้นกะ ถ้ามีปูนขาวก็ร่องไปครับปูนขาวแน่ โพดดานแน่ครับกันแมลงแค่นั้นนะครับ บ้านเขาก็จัง ใส่อินทรีย์ครับใส่อินทรีย์ให้ได้ทุเรียนยอดเดินกันครับจังใส่อินทรีย์ทุเรียนวันนี้ยอดวันเดินกับวันใส่ครับรดน้ำช่วงเดือนหนึ่งสองเดือนนี่ก็ใส่ทางใบครับ ทางใบบ่ผิดครับใส่ไปแต่ตั้งแต่มือปลูกเลยครับทางใบ ครับ อยู่นี่ก็ใส่ อาหารเสริมทางใบกอแก้วสองเกลือมหัศจรรย์นี่นะครับ ก็สีดมาตลอดเลยครับต้นสวนอยู่นี่ สีดมาตลอด สีดแต่มือปลูกครับพี่น้อง ถ้าสีดแต่มือปลูกกะ มันก็ช่วยบำรุงการเจริญเติบโตเพราะว่าทุเรียนปลูกใหม่นี่ทางดินนี่ การ เจริญเติบโตทางดินนี่สิช้ากว่าทางใบครับทุเรียน ระบบหากมันเดินครับทุเรียน2 เดือน3 เดือน หากมันเดินครับ หากมันเดินก็ต้องกินทางใบก่อนครับเพราะถ้าทางใบนี่สีดกับปุ๊บ ถือแดดแน่ กะ ได้กินเลยครับเขาใบเขาเลี้ยวเขาครับกิ่งครับ สำคัญกะ อีกอย่างหนึ่งก็แต่งกิ่งครับพี่น้อง แต่งกิ่งทุเรียนครับ อยากให้แต่งแต่น้อยๆครับเพราะว่าอยู่นี่นี่ มันผาดไปแล้วกะอยากให้พี่น้องแต่งนี่ครับ ถ้ากิ่งให้ดีกับแต่งขึ้นมาประมาณเม็ดหนึ่งครับ เม็ดหนึ่งเพียงเอวก็แล้วแต่ครับกิ่งน้อยๆครับถ้ามัน เริ่มแต่งแต่ปีหนึ่งครับ นี่ บานมันใหญ่มากมาแต่งนี่ครับเห็นบ่ครับ มันเฟี้ยหอดดินเลยนะครับถ้ามันใหญ่มันงามมันสมบูรณ์มันเฟี้ยหอดลงดิน ผลสุดท้ายก็ได้มาตัดถิ่มครับนี่เห็นบ่ครับ ต้นนี้เราตัดหลายมีอยู่2 ต้น3 ต้นครับอยู่นี่ตัดหลาย ม้วนนั้นก็แต่งไปนํครับตัด นี่ละ บ่อยากให้พี่น้อง อยากพี่น้องแต่งได้หน่อยๆอย่าหวงกิ่งครับ กิ่งไหนมันสอนตัดเลยครับเห็นบ่ครับนี่ ครับ นี่กิ่งนี้มันสอนนะครับนี่ตัดออกแล้วนี่ก็เป็นแผลนี่ครับ กิ่งใหญ่มันสอนครับ ถ้าสอนตัดเลยครับนี่กิ่งนี่ สอนตัดเลยครับ กิ่งไหนมันหน่อยๆให้มันห่างกันแต่ละกิ่งเนี่ยมันห่างกัน50 เซนแห่งดีครับ50 เซน50 เซน60 เซนห่างระหว่างให้มัน ห่างได้แฮงบ่ผิดครับถ้าซ้อนกันเนี่ย โตมาใหญ่ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็สิได้ตัดถิ่มนะครับสิเสียดายครับเพราะว่าอยู่นี่ตัดถิ่มหลายเสียดายครับ ตัดถิ่มแล้วก็เสียดายน้ำกลนครับเพราะว่าตอนน้อยๆกับบ่กล้าแต่งครับ นี่ถ้าให้แต่งกิ่งพี่น้องสิบอก พี่น้องปลูกมือใหม่ครับ นี่ครับ แต่งไปซ้ำนี่เลยครับนี่ ครับนี่เห็นห้อยแต่งบ่ครับ แต่งเริ่มแต่งได้ซ้ำนี่เลยครับ นี่เห็นบ่ครับ นี่กิ่งนี่บ่งามตัดออกครับนี่ ครับ ตัดแต่หน่อยๆนี่ครับกิ่งนี่บ่งามนี่ตัดออกครับนี่ตัดออกนี่ครับแต่งซ้ำนี่เลยครับ ให้ดีพี่น้องแต่งแต่หน่อยๆเลยครับ บ่ต้องไปเสียดายกิ่งครับ นี่ครับตัวนี้ ทุเรียนนี่ตัวนี้ปีหนึ่งครับนี่ตัวนี้ปีหนึ่งครับ รุ่นนี้มา ปลูก แซมที่หลังนะครับปีหนึ่งครับ เริ่มแต่งไปซ้ำนี่แหละครับนี่ บานออกกิ่งออกมามันก็สิ บ่แย่งอาหารกันก็สิได้กิ่งไงครับพี่น้อง นี่ครับ อยู่นี่เป็นเห็ดเป็น สวน เกษตรผสมผสานครับมีผู้ย่างนะครับปลูก พื้นที่อยู่นี่ พื้นที่จริงๆปลูกอยู่นี่ปลูกทุเรียนนี่1 ไร่ 2 งานครับ เราก็สามารถปลูกแล้วก็คุยางครับ เพราะว่า ปลูกทุเรียนแน่เงาะแน่เงาะอยู่นี่มี5 ต้นครับ ตอนนี้กำลัง เป็นหน่วยเขียวแล้วก็มีเป็นเงาะปีนี่ปลูกยากนะครับมันเป็นหลายรุ่น ฝนบดีมันห่อนแดดห่อน กะ ใหม่ครับผมอยู่ติดป่ายางผมครับเงาะ นี่ครับทุเรียนม้วนนี่ก็แต่งกิ่ง เนี่ยสำคัญ ดูแลให้ได้แต่งกิ่งให้ได้ กิ่งเขาก็สิสมบูรณ์ครับ ถ้าแต่งบ่ได้บัดใหญ่มากสิได้ตัดถิ่มเห็นบ่พี่น้อง ตัดโล่งๆเลยแหละครับ เห็นบ่ตัดนี่แต่กิ่งใหญ่ๆครับ ตัดเพื่อบ่ให้มันซ้อนกันครับ ตัดถ้ามันเหลือแล้วมันสิเป็นกิ่งใหญ่ครับ นี่พี่น้องเริ่มแต่งแต่ปีแรกเลยครับทุเรียน บ่อยากให้พี่น้องเสียดาย ตอนใหญ่ครับ ตอนใหญ่มากสิมาแต่งที่หลังเนี่ยโอ้เสียดายครับ ครับ นี่ก็เริ่มแต่งออกครับ แต่งไปเลยครับ แต่งกิ่งได้กิ่งห่างได้กิ่งสมบูรณ์ได้นี่ ปีหน้ามันก็สิรองรับ ลูกได้หลายครับ เทคนิคเกี่ยวกับทุเรียน ก็จะเอามาพี่น้องเบิ่งอยู่เรื่อยๆนะครับการแต่งกิ่งเนี่ย การดูแลยอดเนี่ยครับ ขอให้ดูแล ยอดให้ได้ใบให้ได้ครับทุเรียนโตแห่ครับ นี่ครับ ขอให้เป็นใบออกมาสิครับ นี่คือหลอดนะครับบ่หลุดน้ำเลี้ยงนะครับถ้าใบออกมาบ่บิด ถ้าใบออกมาบิดนี่มันสิดูดน้ำเลี้ยงครับนี่ครับนี่ก็ นี่คือออกมาแล้วดูดไปแล้วดูดไปก่อนพ่นยาครับ ดูดมาใบก็สิบิดแบบนี้ครับ นี่คือดูดน้ำเลี้ยง ถ้า รักษาได้ใบบ่ให้บิดนะครับโอ้ทุเรียนใหญ่เร็วครับ ครับสำหรับกล้วยแล้วพี่น้อง ช่วงนี้นอบ่มีครับ พี่น้องโทรมาหลายครับ นอกกล้วยข้าววนิช บ่มีครับ นี่ครับ นอกกล้วยบ่มีเพราะว่า ทุเรียนเริ่มใหญ่กล้วยก็เริ่มมาออกก็เหลือหน่อยลงนะครับ กล้วยบ่มีครับสำหรับพี่น้อง กล้วยหอมข้าววนิชก็ โตบ่ทันนะครับอยู่นี่ นี่ครับเงาะ ไงบ่ทันนี่ดีครับ นี่เงาะ สิ้นเดือนก็น่าสิได้กินมั้งครับมื้อนี้นี่ ทูน่านี่ครับเติมเนื้อทูน่าครับนี่ ตัวนี้เป็นก้อนครับ เป็นก้อนมีเป็นหลายรุ่นครับปีนี้ มันแดดมันร้อนหลายครับ อยู่นี่มีอยู่ มันเป็นก็สิบ่ดกหรอกครับเงาะอยู่นี่เพราะว่ามันบ่ถือแดดนะครับ นี่ มันสิบ่ถือแดดเลยมันอยู่ติดป่ายางแล้วมันป่ายางงำครับ มันก็เลยบ่เป็นดกครับ แต่จังว่าปลูกอยู่นี่ปลูกติดป่ายางที่ครับป่ายางเพิ่น มันก็งำถือแดดฮอดเที่ยงครับบ่ายนี่แล้วโลดให้ครับบ่พอแดดเลยครับ เป็นซ้ำนี่ก็พอได้กินนะครับ ถ้าทุเรียน ถ้าทุเรียนนี่ อยู่รอบป่ายางนี่บ่มีฮอดกิ่งครับพี่น้อง แดดบ่เข้าบ่ถึง นี่ล่ะ มี เทคนิคเกี่ยวกับทุเรียนก็สิมาลงให้ทางช่องเกษตรทฤษฎีใหม่ให้พี่น้องเบิ่งครับ เทคนิค ดูแลทุเรียนอาหารเสริมแหน่ใส่ปุ๋ยแหน่ ก็ศึกษาไปเรื่อยๆครับ ศึกษาดูปลูกทุเรียนครับ คลิปนี้ก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละครับ ปลูกแค่ผสมผสาน ปลูกผสมผสานหลายๆอย่างเขาก็สิมีกินครับ มีกินมีใส่ นี่ต้นนี้บ่แม่นผู้เด้อครับพี่น้อง พริกไทยเอิ้นพริกไทยยอดขาวครับ ซีรอนบ่ ปลูกไว้พอได้กินครับนี่ ครับทุเรียน ตัวนี้มี40ต้นครับ ปีหน้านี่ ถ้าเป็นลูกก็อยู่ประมาณ ประมาณ30นี่ครับ20กว่าเกือบ30นี่ครับถ้ามันเป็นติดลูกครับ ปีนี้ก็ต้องแต่งกิ่งให้ได้ เฮ็ดให้ได้ครับ เฮ็ดให้ได้สะสมอาหารให้ได้เฮ็ดกิ่งให้ได้ ปีหน้าเตรียมพร้อมกัน สิติดลูกแน่อยู่ครับ บ่ฮู้กันครับการันตีบ่ได้ครับการปลูกทุเรียนครับ อย่าไปหวังอะไรมากมายครับปลูกไปเรื่อยๆอย่า สิกดดันเจ้าของครับ กดดันเจ้าของเหมือนกัน เฮ็ดสิเอาเท่านั้นเท่านี้มันบ่ได้ครับตามใจครับ ก็สิบีบเจ้าของครับ ครับ คลิปนี้ก็ไม่พี่น้อง เบิ่งจำนี่แหละครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามมีหยัง เว้าบ่ถูกก็ ขออภัยครับ มีหยังสงสัยก็จังแชทเข้ามาทั้งสองครับเกษตรทฤษฎีใหม่สวัสดีครับ